สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมามื้อนี้นี่พี่น้องจ้าก๋วยจั๊บนะคะ
สวัสดีครั บ ร้อยแล้ว
ใส่หมูยอด้วยพี่น้องนี่หมูยอเมืองอุบลนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้หมูยอนี่พี่น้องจ้า
นี่
ครึ่งหนึ่งของหนึ่งแทงเด้อพี่น้องเด้อมัน500กรัมละหั่นครึ่งหนึ่งหนึ่งมาเด้อพี่น้องหนึ่งมันต้องค่อยเป็นตะกินพี่น้อง นี่ละนี่ละกะหั่นอ่ะปลาคลุก
เอาไปหั่น หั่นเป็นเส้น หั่นเป็นเส้นเส้นมา
คลุกคลุกเอาแค่นี้แหละ
หั่นเป็นเส้นเส้นมา
แล้วก็คลุกนะคะ มีหอดอันซี่โครงหมูกระดูกหมูอ่อนพี่น้อง
จ้า ร้อยเลยเดี๋ยวท่าน
หอมห่วยๆอยู่จ้ะ มีก้อนเลือดพร้อมพี่น้อง
เด็กกูบอก กูบอกเดี๋ยวออกไปข้างนอก <laughs> ออกนอกเฟรมเลยเดี๋ยว
มากินนำกันเด้อค่ะมื้อนี้นี่คนท้องขอกินเมนูแบบเบาๆง่ายๆแต่ว่าอร่อยมากเลยนะคะ
โอ้โห
พี่น้องจ๋าเอา
นะ
ก่อนที่จะไปกินอันก๋วยจั๊บเฮานำกันเด้อพี่น้องเอาโปรโมชั่นพิเศษนะคะ
ดี
พี่น้องจ๋านี่
นี่
หมูยอนะคะ1แท่งขนาด500กรัมเด้อพี่น้องเด้อไร้แป้งนะคะ เนื้อหมูล้วนๆมันน้อยมากค่ะพี่น้องจ๋าอร่อยหอมขึ้นชื่อของเมืองอุบลเด้อพี่น้องเด้อซื้อหมูยอ2แท่งนะคะ แบบนี้เด้อ
ฟรีอันนี้
แถมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดรสแซ่บนะคะ ให้1ขวดในราคาเพียง390บาทส่งฟรีนะคะ พี่น้องจ๋าแนะนำเด้อค่ะพี่น้องล็อตนี้นี่มีไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวสิเมิดแล้วพี่น้องเพราะว่าแต่ล็อตนี่ทำมาไม่เยอะนะคะ เอากินนำกันพี่น้อง
สุดยอดนะครับพี่น้อง
อุ้ยมีซี่โครงหมูนี่กินหมูยอนี่อร่อยนี่หั่น
นี่อะไรกันเป็นอย่างนี้เลย
อร่อย
อร่อยอืม
เห็นไหม
อืม
หมูยออุบลอ่ะมันจะอร่อยแบบติดแปลกหูไปเลย
ฮะ
รสชาติเวลาเราทำใส่ก๋วยจั๊บอย่างเงี้ยอร่อย หอมหอม
สุดยอดเลยอ่ะของแต่เลยกินปุ๊บนี่นึกถึงเลยไปอุบลรสชาตินี้เลย
เบิ่งข่อยสิแหนซี่โครงกระดูกหมูอร่อยมากเลย
อืม
ไม่ผิดหวังอันนี้แม่จะต้มเปื่อยๆ
สุดยอด อร่อยมาก
ถาดบักง่ายพี่น้อง ถูกขอร้อยเลย
<laughs> ไปนู่นแล้ว วันนี้ลมพัดดีนะ ลมพัดไม่บ่เย็นนี่ต่างหาก
เย็นแต่ไม่หนาวมาก
บอกแล้ว
อร่อยอ่ะ
แต่นี้ ต้องตักปันนี่เลย นะ
ไม่ได้กินผักหรอกพี่น้อง เพราะว่ากินแต่ก๋วยจั๊บก็แซ่บแล้ว ก้อนเลือด ขอช่วยๆหน่อย
ไม่ต้องปักเลยตอนนี้
หมูยอเฮ็ดยำก็ได้พี่น้องมีน้ำยำให้ฟรี เอาไปจิ้มกินก็ได้ ทำใส่ใน นั่นก็เนี่ยก๋วยจั๊บแบบหลาก็ได้ เอาไปทอดกินกับอันแจ่วบองก็แซ่บ อร่อยอ่ะ
อร่อยจริง อร่อยแมงวัน
ไม่น่าล่ะเขาถึงบอกว่าก๋วยจั๊บมันต้องมีหมูยอเมืองอุบลเนาะ
ใช่ของมันเลยอะ
มันจะอร่อยแตกต่างเลยพี่น้อง
สูตรมันเลยนี่จริงๆ ไอ้หัวเกี้ยวนี่ กวนเบลอนี่
มัน
ไปตา
หมูยอเฮ็ดเป็นเส้นแซ่บพี่น้อง
แมน
ถูกใจไหม
ถูกใจ
หนูถือจานให้
มัน
อ่ะ
แมนแมนแมนโอ้ย
ตักมาทีเดียวเลย
คือกินเส้นมันจ่ายจอมันครับ <laughs> มันก็ลื่น
ตักได้ไหมค่อยตักให้เอาไหม
ได้อยู่มา เป็นปลานะปลาเจ้าตะเกียบว่ะ
เหรอ จักเหรอ
<laughs> มันถนัดกว่า
ข่อยว่าข่อยวัฒนตะเกียบข่อยก็ว่าเอาแล้วเนาะ
มาจอดมันก็ลุกลิกลุกลิกลุกลิก <laughs> ตัก
แซ่บ เบิ่งพี่น้อง หมูยอ ทำเป็นเส้นสุดยอดจริงนะ
หอมอร่อย
คิดอยู่มันจะอร่อยไหมวะ ไม่ผิดหวัง แซ่บอีหลี มีน้ำไหม มาก็อยากกินหมูยอน้ำแม่ แซ่บหลายน้ำซุปมีอีกนะป้าเอาไหม เดี๋ยวเอาตัวนี้ให้หมดก่อนนะ
อืม
บีบเข้าตาข่อยห้าขวบ นี่ สมกับเขาอยากอีหลีว่ะ อร่อย
อืม เขาเรียกว่าของจริง คว้าเลยครับพี่น้อง อยู่ใต้มันไม่ค่อยได้กินนะอย่างเงี้ย
เอามาช่วยมา
อยู่ใต้นี่ไม่หากินยากปะเนียน มีแต่อาหารทะเลหาง่าย
นี่ กระดูกหมูโอ้
อยู่ใต้นี่ไม่ต้องเซิร์ฟเลยลงเล่จริงเดียว
อ่ะ ไป
ว้าเลยตัวเป็นดี
พี่น้ำซุป
ไอ้ยะ มันไม่เลื่อยแล้ว
มันเป็นตับ อร่อย โอ้ แซ่บมาก
อืม
อร่อยเนาะ
อืม หมูยอมหอมหอม
แรงนี่เสียไปเพื่อนสิพาไปหาซื้อ ขนมปัง ขนมปังนมเนยไหมพี่น้องใส่เนยหลายๆ อยากกิน อร่อยอ่ะ
ไม่ต้องไปตึงอุบล มาตึงตีเลย อื้อหือ
ดูแม่ต้มจนเปื่อยดูกระดูกมันร่อนออกอีกอ่ะ อร่อยมาก ป๊าดข่อยกินบักหลาย สุดยอด พระเอกมิวสิกเพิ่นมากินก่อนเลือดพี่น้อง เอาไว้เดี๋ยว ข่อยซวยเอง ปวดหลังเนาะนั่งใช่ไหม
อืม
ตอนบ่ท้องบ่ค่อยปวดดอก แซ่บแซ่บแม่ มีไอ้มานั่งถ่ายอยากกิน น้ำ
ลูกการบอกเดี๋ยวเหลือให้ด้วยนะ
หนูจะกินกระดูกหมูเหรอ เอาให้กินไหมล่ะ ใส่หมูยอก็แบบซี่โครงกระดูกหมูไป
ขอกันก่อน
มันแม่นอีหลีอ่ะ ป้าติโท
เตียง
มาม่าจะเหลือไว้ให้หนูอันนึงนะมาม่าต้องหยิบออกก่อน เพราะว่าถ้าว่าหยิบออกนะสิบ่ได้กินนะสิเครียดให้หนูพี่น้อง ลูกก็เลย
นั่นที่ว่า บ่รู้กินมด ไม่เบงกัน
อร่อย
อืม
เอาไปหนึ่ง เอามา
เอามาเออ เจอกล้องร้อยอ่ะ
เพลงมิวสิกหมักพี่น้อง
เจอกล้องร้อยกินมอดเลย หล่อไรอยู่ล่ะ
เดี๋ยวแม่ตักน้ำให้
แม่นอีหลีว่ะเจ้าปรุงได้แซ่บมาก รสชาติกำลังดี
นี่เอาหมูย่อไปก่อน
นั่นแหละของร้อยตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวเอาน้ำให้นี่เอาต้งไว้หัน
พี่ โอ้ โอ้
นี่เอาไป ตั้งกินตั้งเลิกไปอีกวิธีกันเลยพี่น้อง
อืม อืม
มากันเลย
อร่อย
ไปไหม
อืม เจนนี่ร่อย หมูยอสูตรพริกไทยดำใช่ไหม
ใช่
กินพริกไทยหอม สุดยอดแล้ว
ของหนูมันต้องสูตรพริกไทย เนื้อล้วนๆมันหน่อยๆโอ๊ย แซ่บเวอร์
ใครไม่เคยกินแนะนำ
เอามาใส่ก๋วยจั๊บอะแซ่บมากพี่น้อง
สักครั้งหนึ่งในชีวิตเลยครับพี่
ลาบอกเลย ก๋วยจั๊บเขาไปซื้อแบบสำเร็จรูปแบบเนี่ยก๋วยจั๊บหลักก็ไปซื้อมาพี่น้อง ซื้อน้ำซุปกับเส้นมาอยู่ปากทางของแม่แต้มนี่แหละพี่น้องแล้วหลาก็เอา หมูยอเนี่ยเมืองอุบลอ่ะพี่น้องมาหั่นเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วก็ต้ม กระดูกหมูอ่อน ต้มให้มันเปื่อยๆแล้วก็น้ำซุปต้มกระดูกหมูอ่อนกับกระดูกหมูอ่อนใส่พี่น้องแล้วก็เอาหมูยอใส่แซ่บแซ่บ มันคือมันครบเครื่องเลยพี่น้อง ก็ซั่นเขาสิมีขึ้นว่าก๋วยจั๊บอุบลติ
แมน
ถ้าพี่น้องเคยไปทางอุบลน่ะ
ก๋วยจั๊บอุบล
แล้วไปกินเมือง ก๋วยจั๊บบ้านเขาอะแซ่บอีหลีพี่น้อง มันแซ่บนำหมูยอ หมูยอเขามันหอม มันแซ่บ
โอ้
โอ้
หมดเหมือนกันว่ะ
หมดเกลี้ยง บอกได้คำเดียวอร่อยมากอะ มันมาดูให้ก่อน แล้วหนูก็เอาไปกินเอง นี่อันนี้แหละ แซ่บแซ่บกินหมดเลย ถึกใจบ่อ้วน
ให้ยากไป
แซ่บสมอยากพี่น้องเกลี้ยงมินลินเลยจ้ะบ่เหลือซ้ำบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เต็มซ้ำพูนๆนะพี่น้องยกนิ้วให้เลยเด้อค่ะเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ล่ะพากินกับเพจมิสิกกะมากินก๋วยจั๊บนะคะใส่
ผ่าน
หมูยอเมืองอุบลแซ่บๆหอมๆให้พี่น้องเมืองเด้อค่ะไปแล้วสวัสดีจ้า
จ้า